สวัสดีครับ ก่อนไปรับชมคลิป แชมป์ WarZ ซีซั่นหนึ่งผมขอพูดอะไรไว้อย่างหนึ่งครับ เห็นชอบพูดกันว่าจะแชมป์สุดท้ายใครแชมป์อ่ะ
มุมไหนมุมไหนมีกล้องไอ้มุมรัวสั้นใช่ปะ
เออรัวสั้นรัวสั้น
มามามาเซตมาเซตมาเซตมามามา
ปาระเบิดให้เราลูกนึงปาระเบิดให้
ใจเย็นใจเย็น
กูเหลืออีกลูกนึง
อย่าอย่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะรอรอรอ
กูเหลืออีกลูกนึงกูเหลืออีกลูกนึง
ก็ไม่น่ารีบปาเลย
เออปาผมปาเบรกให้เพื่อนไงพี่อาร์มันปาดเพื่อนฟรีเลยเมื่อกี้
มามามาเต็มวิ่งเลยเต็มวิ่งเลยมามามา
มานะ
มาเซตรัวสั้น
เรารอวิ่งไหนอ่ะ
เงยสุดเร็วเงยสุดเร็ว
เออเงยละเงยละเงยละ
สาม สองหนึ่งคลิกไปเลยไป ดันเลยดันดัน ตาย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 
เจเจเจ
รัวนะ
หน้าพี่
ชิดรัวนะชิดรัวนะ
ไอ้แดงกินร้อยตายหน้าพี่เอาหน่อยตาย ใจเย็น
ใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นได้สองแล้วชิดไว้พี่
มันโดดยิงได้มันโดดยิงได้ทีนี้
ไม่ใช่เราจะตายฟรีนะไม่ถ้าเราอยู่เงี้ยเราจะตายฟรีนะเราจะตายฟรีนะ เราจะตายฟรีนะ
จะตายข้างหน้าทีตายตายเฮ้ย
ตั้งโล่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 ไว้
ตายเหี้ยกูจะ
ให้กูดันกูดันกูดัน
กัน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 ตายตายตาย
เราไปเราไป
ทีทีล็อกทีล็อก
หน้ากล้องตัวหน้ากล้องตัวหน้ากล้องตัว
ตายตายตาย ปาดพีปาดพีปาดพี สองตัวเลย
ตายเฮ้ยเหี้ยขยะ
ไอ้ตัวเดียวตัวท้ายหลังประตูหลังประตูหลังประตู
เรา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 
กด ไอ้มาไอ้มา
ไปสองขวาตัวตายวิ่งตายสองเอาในเต็มยัดในเต็มยัดในเต็ม
ไว้จะตายหมดเร็วฟังกูฟังกูคนเราเยอะกว่า ฟังกูฟังกูเรากระโดดยิงดิพี่
มาแล้วทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
วันเลย ตายแค่นั้นแหละพี่ดาวตั้งโลไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นตั้งโลหมอหน้าหน้าหน้าเต็มกันมาเออเอาดิผมมามึงไวเลยผมว่าไวตายตาย
ไปเลยไปเลย
ทีทีได้สาม
ไปยิงขวาพี่วะไปยิงขวา
ไปเลย
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
คุยเลยเหี้ยกากไอ้สัตว์คุยเลยเหี้ยขยะออกมาดิคิดออกมาเลยคิดออกมาเลย
อยู่มาพี่วามาพี่วา
กระโดดปีหลังคนให้กระโดดปีหลังคนให้หลบฟังกูกระโดดปีหลัง
เอาเด็มามาแล้ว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 ทำแล้ว
พี่หนึ่งหลังโพแล้ว
ตายฟรีเนี่ยเหี้ยมันถูกแล้วที่เราพอมา
เออ
เจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บปาดมาบ้างครับปาดเลยครับ ปาดหน่อย
พี่วามี
หลัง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 
รออยู่รออยู่ถอยมาถอยมาถอยมา
หน้าผมหน้าผมอะไรกันมา
พี่วามีด้วยมานะ
เอาให้เจ็บเอาให้เจ็บ
ไม่เจ็บระเบิดรอรอรอ
ระเบิดระเบิด อาไปอาไปอาไป อะไรกันจะถึงแล้วอะไรจะถึงแล้ว ระเบิดไม่โดนระเบิดไม่โดน
ได้ได้
แต่ยัง
ได้ได้
เฮ้ยสวยสวยสวย
รออยู่รออยู่
อามาขวาได้อามาต่อได้
พี่มาดีขวาแล้วพี่มา
แล้วเลย
เฮ้ยอะไรวะ
ให้ปลาเลยให้ปลาบอกให้ปลาบอก
มาปามาปามามาหลังไม้ทางหลังไม้
เล่นไปหลังต้นไม้มาเล่นไปหลังต้นไม้มาหลังต้นไม้เป็นต้นไม้มานี่มานี่
ตายตายตาย
ตายตาย
ไปเลยไปเลยไปเลยหลังหลังต้นไม้อะ
สามตัวเอง วิ่งได้นะเว้ยสามตัวหมดแล้ว
ปาระเบิดมาหลัง
แป๊บนึงนะ
ปาเลยเจน ไปพี่วะ
นาทีเดียว
มาแล้วมาแล้ว
มามาพี่วาเอาละ
ไปไปไป
โอ้โห หลับเหี้ย เฮ้ยเอาล้น
ตายตายตาย
เอาได้เอาได้
เจ็ดต่อสามครับตรงนี้ อินสตาแกรมครับผมกวินเช็คดีอแล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ ครับผม แล้วเรียนเหมือนจะโถมเลยหรือเปล่าครับจะปิดเกมไปหรือเปล่าครับจริง ตรงนี้ก็พยายามจะโถมใส่ครับแล้วเป็นเลียวก้องเก็บ วินชี่เอ็กซ์ดีอไปอีกครับผม แล้วเป็นโบบ้าเก็บอินสตาแกรมแล้วก็เลียวก้องเก็บ เอ็ม เอ็กซ์ โอเลียวก้อง ดันเข้ามาแล้วช่องนี้ครับผม มาเฟียครับผม แล้วเป็นเลียวก้องเก็บพีเต้นนายไปแล้วก็ขี่ม้าเก็บมาเฟียไปครับผมตรงนี้ อีกต่อครับผมแล้วก็ อีกครับผม แต่วิ่งมาจังหวะนี้โดนเลียวก้องปาดไปอีกครับ โอ้โหคู่เสียสามครับ ก็ยัดเลยครับตรงนี้โดนโอเล่ครับ โดนตามมาครับผม เรียบร้อยครับโอเล่ไป เอ็กซ่าครับ เอ็กซ่าไป วิ่งข้ามต้องระวังครับเดียว ร่วงครับ แล้วมาแล้วตรงนี้เป็นคิวอีเบแล้วกันพี่ดูครับ ตั้งโลฉีกเข้าครับเป็นคิวทั้งหมดถอยมาก่อนครับตรงนี้อีเบโดน ดี เอส ออเก็บไป แล้วเป็นคิวโดน ดี เอส ออเก็บไปอีกรอบครับผม เรียกว่าเอ็กซ์ ที่เจ็บไปครับผม ดี เอส ออคิว แล้ว ดี เอส ออคิวเก็บเป็นเดียวไปแล้วก็เอ็กซ์เก็บ ดูครับผม แล้วก็ ครับเล่นไม่ได้ครับ แล้วไฮเบรกเห็นว่ามาครับแล้ว ดี เอส ออคิง ข้ามเพลงมายิงใส่ไฮเบรกครับ ทางฝั่งเล่นเกม เอสหกนะแพ้โอกาสไปแล้วเซ็กซี่เก็บเอ็กซ์โไปครับ แล้วเอสออนเก็บทางด้าน โรเอ็กซ์ไปเลยครับ วิ่งข้ามมาครับโดมิโนกับข้างของเอ็กเพ เรียบร้อยเคสมีโคบ้าระเบิดไม่ได้ของเคสมีเก็บเอ็กเพไป แล้วก็เรียวรันเจเทคลอยมาครับผมนี้ครับผม เสียสองครับสามดอท แต่ได้มาหนึ่งแล้วเรียวรันเก็บไปบอดอีกหนึ่งครับตรงนี้แล้วโดมิโนป่ามาอีกหนึ่งครับตรงนี้เก็บทางด้านของนักบอลกับเคสองบีไป โอ้เหลือสามคนสุดท้ายครับตรงนี้ทางด้านของบอดมาฝากแล้วครับ อาจารย์เซปาดออกมาเมื่อสักครู่กับบาบูเก็บทางด้านของ ดี เอส อคิงไปแล้วเซียวสุเจนวิทมาด้านหลังครับเก็บทางด้านของสองเซแล้วก็บาบูเทคคืนมาครับผม